คูชาแนล ร่วมกับ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดและพฤกษชาติ เสนอ
พ่อเนี่ยเกลียดไม่ให้ร้องเพลงไม่ชอบก็หนีพ่อ
แต่เหมือนมีข่าวอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนพ่อหยุดวงการร้องเพลง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์อนิกากิจบวรนะคะกับรายการสุขภาพดาว คุณผู้ชมคะถ้าหากคุณผู้ชมนะคะเป็นคอเพลงลูกทุ่งรุ่นใหม่นะคะคุณอาจจะไม่รู้จักนักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายาอาเลนเดอรองเมืองไทยแต่ถ้าเกิดคุณยังนึกไม่ออกทิพย์จะบอกนิดนึงก็ได้ค่ะเพราะเขาคือตำนานนักร้องลูกทุ่งและครูเพลงชื่อดังมีผลงานนะคะเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลยค่ะตามทิพย์เข้าไปพูดคุยกันด้านในดีกว่าค่ะ
สมเสียรพานทอง หรือที่ทุกคนรู้จักในนามชายเมืองสิงห์ครูเพลงที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์และมีเพลงดังมากมายเช่นเมียพี่มีชู้มาลัยดอกรักรวมถึงบทเพลงอันเป็นตำนานอีกมากมายแต่กว่าเขาจะมาเป็นครูเพลงอย่างในวันนี้ชายเมืองสิงห์ผ่านอุปสรรคและบทเรียนชีวิตต่างๆจนกลายเป็นลูกทุ่งหัวใจสิงห์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในรายการสุขภาพดาววันนี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับครูเพลงชื่อดังนะคะซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือพ่อชายเมืองสิงห์นั่นเองสวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้ะ
คุณพ่อคะคือตอนนี้เนี่ยไม่ได้เห็นคุณพ่อออกสื่อมานานมากเลยซึ่งคุณพ่อเองเนี่ยก็มีทั้งแต่งเพลงแล้วก็ร้องเพลงด้วยมีเพลงเนี่ยเยอะมากเลยรวมๆคุณพ่อจำได้ไหมว่าประมาณกี่เพลง
ก็ประมาณพันกว่าเพลงละ
โอ้โหคุณผู้ชม
แล้วก็ผลงานร่วมกับคนอื่นบ้างอะไรให้พ่อมาแก้อะไรต่ออะไรจนเป็นอมตะสี่ยุคละสี่สมัย
ค่ะ แล้วเพลงอะไรที่พอคุณพ่อร้องปุ๊บเนี่ยคนสามารถที่จะร้องตามได้และรู้จักคือเพลงอะไรบ้างคะ
มาอีตอนที่พุ่งปรูดเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นเพลงมาลัยดอกรัก
หอมมาลัยที่ชายรับมาจากเจ้า รับมาจากสาวเล่นเอาหัวใจชายสั่น ห่วงมาลัยคล้องดวงใจ ผูกพัน ต่าง พยานรักกัน ไม่ว่าคืนหรือวัน
พอหลังจากเพลง มาลัยดอกรักออกมา
ค่ะ
เพลงนี้แหละเป็นต้นตอที่ทำให้ตัวเองเนี่ย เพลงที่ตามมาทีหลังทีหลังนี่ดังหมดเลยพอมาลัยดอกรักแล้วก็มีแก่นแก้ว แล้วก็หยิกแก้มยอก แม่ขนตางอนอะไรต่ออะไรตามกันมาเป็นตับเลยดังเป็นตับ
อืม
ตั้งแต่สองพันห้าร้อยห้าร้อยหก และน้ำนิ่งไหลลึกอีกเพลงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นช่องสี่บางขุนพรหม รายการประกอบชัยพิพัฒน์แล้วก็จำนงรังสิกุลก็มาขอ ครูมงคลอมาตยกุลหัวหน้าวงจุฬารัตน์
ค่ะ
ไปออกรายการนั้น จะขอไปคนเดียวไงเพราะว่ามันดัง
อืม
ไม่เหมือนชาวบ้านคือขึ้นมาโดด เลยก็ ครูบอกไม่ได้ออกคนเดียวไม่ได้ก็ต้องไปตั้งแต่ครึ่งวง
ทั้ง อืม
เป็น นักร้องที่ออกทีวีช่องสี่บางขุนพรหม ดูจะเป็นคนแรกเลย
แล้วอย่างงี้คือของหนูอยากรู้อะค่ะ เพราะอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณพ่อเองเนี่ยมาเป็นนักร้องอะคะ
ตอนที่ พ่อยังเด็กๆอยู่นะ
ค่ะ
มีครูโอวัดหัวว่าวอ่ะ
ค่ะ
ก็จะให้พ่อเนี่ยเป็นผู้ร้อง นำเพลงชาติอยากร้องเพลง
ค่ะ
ก็ต้องไปร้องนำหมู่ธงชาติสมัยนั้นมันใช้ตะตังตะตึงมันก็มีก็เขาหรอกแต่อยากร้องเพลงแล้วก็พอเขามีงานตรุษงานสงกรานต์หรืองานแต่งงาน
ค่ะ
พวกรุ่นพี่ๆผู้หลักผู้ใหญ่เขา นัดกันแล้วพ่อเนี่ยเกลียด
อืม
นักไม่ให้ร้องเพลงไม่ชอบ
อืม
ก็หนีพ่อเอาหมอนหนุนเอาไว้แล้วก็ผ้าห่มห่ม
อา อ๋อ
ก็นึกแล้วแล้วก็ลูดเสาเลื่อนลงไป
โอ้โฮ
แต่เสร็จแล้วก็พอกลับมาอ้าวเสียงไปอยู่บ้านโน้นพอกลับมาพ่อจะตีเลยแต่พี่สาวก็ห้ามเอาไว้บ้างแล้วก็
เออ
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไปเล่นรำวงด้วยกันนะ
ค่ะ
เขาก็บอกอย่าไปตีมันเลยไอ้หน่อยนี่
แล้วพ่อได้มาเป็นนักร้องเต็มตัวครั้งแรกเลยเนี่ย ด้วยเหตุอะไรอะคะพ่อ?
ปีสองพันห้าร้อยเข้ากรุงเทพจบม หกแล้วก็ไปอยู่วัดมอนวัดราชคฤห์ตลาดพลู
อืม
มีประกวดร้องเพลงที่ไหนก็ไป
ค่ะ
เขาได้โลได้รางวัลมาอะไรต่ออะไรได้เรียนกรุงเทพมันก็ มีพวกมีที่เขาเชียร์รำวงกันอยู่อะไรดู
อ๋อ
เลยก็ตั้งรำวงคณะ ลิงแดงหรือวิษณุน้อยราชาพอเรียนพอช่าง
แม้ครอบครัวจะไม่ชอบให้เป็นนักร้อง แต่นั้นก็ไม่อาจห้ามให้ชายเมืองสิงห์หยุดหลงไหลในเสียงดนตรี การตัดสินใจเดินทางตามฝันที่กรุงเทพ เป็นโชคชะตาที่ฟ้าได้ลิขิตไว้แล้ว ให้เจอกับครูมงคลอมาตยกุล หัวหน้าวงจุฬารัตน์ที่มาพร้อมกับบททดสอบ ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล
ครูมงคลเป็นคนตั้งชื่อให้ชายเมืองสิงห์นี้ตอน โตแหล่กับพรพิรมที่ปจสเจ็ดก่อนจะรับเข้าวงอัดเพลงแรกปลายปีคืออัดเพลงเร็วมาก ชมสวนแหล่เป็นเพลงแหล่
อ๋อ เพลงแหล่
แต่ว่าแผ่นเสียงไม่ได้ออก
ค่ะ
แล้วก็มาสองพันห้าร้อยห้า ก็อัดอีกสองเพลงด้วยกัน
ค่ะ
เสน่ห์นางไพรพ่อลูกอ่อน แล้วก็
อืม
อีกเพลงลูกสาวใครหนอ
ที่พ่อแยกวง
คือพอพอเข้ามาวงจุฬารัตน์แล้วก็ พอก็แต่งเองร้องเองมาตลอดเลย
อ๋อเหรอคะก็แสดงว่าพ่อเป็นคนที่แต่งเพลงเก่งมากพ่อขาแล้วถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยผู้หญิงสวยๆอย่างหนูเนี่ยเหมาะกับเพลงอะไรที่พ่ออยากจะมอบให้คะ
อย่างนี้ก็จุ๋มจิ๋ม
จุ๋มจิ๋ม
กระจุ๋มไม่จิ๋มนี่
กระจุ๋มกระจิ๋มความหมายก็คือเป็นคนน่ารักจุ๋มจิ๋มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าเป็นทำนองของเพลงลำโทนพื้นบ้าน
ค่ะ
เอาไปผสมกับแอวซุ้มภาคเหนือ
อืมอ่ะแล้วเพลงเมียพี่มีชู้นี่คือมาในยุคไหนคะพ่อ
อันนี้มายุคที่ เอ่อ เรียกว่าวงวงเลิกแล้วออกจากจุฬารัตน์แล้วประสบการณ์ที่เห็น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 ยกเอามาแต่งหมดอย่างเมียพี่มีชู้ก็ไม่ได้หมายถึงว่า
ค่ะ
เมียเราจะมีชู้ตอนนั้นสงครามเวียดนาม
อืม
เข้ามาแล้วพ่อก็เป็นไม้เลิกกับครอบครัว พอดีจังหวะ
อืม
พ่อจะเอามาเล่นละครเพลงหน้าเวที
ค่ะ
และชีวิต ไอ้พวกขี้เมาคล้ายๆกับเมียก็ต้องไปเป็นเมียเช่ามั่งเป็น partner มั่งหรือเด็กเสิร์ฟบ้างอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็แฟนเพลงเนี่ยจะร้องให้หน้าเวที
เมียพี่มีชู้
เอ๊ะไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะทำไมเป็นงั้นได้ไง ชายเมืองสิงห์ก็เป็นคนดีนะ
ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวแพร่งพรายผู้หญิงผู้อย่างนี้ช่างกระไร ชอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นดี
ตอนนั้นก็ วันเมียพี่มีชู้ที่ร้องเนี่ย
ค่ะ
สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยสี่
ค่ะ
พ่อเป็นมะเร็งอยู่โรงพยาบาลราชวิถี
อืม
จะตายไม่ตายแหละคนที่ไปเยี่ยมมาเขาก็ไปบอกคุณวิสุทธ์ บอกว่า มันร้องอยู่ได้มันรู้ยังว่าพ่อมันตายแล้ว พี่วิสุทธ์ก็เดินเข้ามา บอกว่าชายรู้ป่ะพ่อไปแล้วบอกรู้ แล้วทำไมไม่เลิกร้องอ่ะ เดี๋ยวจะไม่เล่นดนตรีให้แล้ว
อืม
บอกคุณเลิกได้ไงรอคนเขามาจ่ายตังค์ เขายื่นตังค์ให้สองพัน บอกไปดูพ่อเพลงนี้เลิกอัดแล้วนะ มันมันพูดอะไรไม่ออกอ่ะตอนนั้นพูดไม่ออกบอกไม่ถูกพอมาถึงงานที่จะจะเผาพ่อเนี่ย ก็บวชเลยตัดสินใจบวช พอมาปีสองพันห้าร้อย สิบสองไปขอครู บอกขอให้ครูตั้งวงให้
อืม ค่ะ
ผมจะตั้งวงนะเป็นศิษย์วงแรกของจุฬารัตน์
โดยวง
ครูก็ตั้งให้ว่า
ค่ะ
วงดนตรีจุฬาทิพย์
จุราทิพย์
มีนักนักร้องนักดนตรีทีมงานทั้งหมดก็เกือบห้าสิบคนแล้วก็เอาดนตรีพวกสากลเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
แซกบราสเอามาผสมก็ที่ปี่พาทย์รัตพลเล่นต่อตัวกายกรรมอะไรต่ออะไร
ค่ะ
ดังมามาตลอดเลย
ค่ะ
ยาว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตถามนิดนึงว่าพ่อเนี่ยอยู่ในวงการเพลงเนี่ยนะคะมากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งสองพันห้าร้อยสี่อายุแปดสิบแต่ว่าถ้าเป็นชายเมืองสิงห์ก็ยัง
กว่า ค่ะ
ห้าสิบแปด
แต่เหมือนมีข่าวอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนแบบว่าเหมือนพ่อหยุดวงการร้องเพลง
ที่หยุดเพราะว่าตอนนั้นเขาไม่ได้เล่นกันด้วย ความสามารถหน้าเวทีแล้วมีเรื่องหางเครื่อง
อืม
ไปเอาชุดแล้วลงทุนกันใหญ่โตมโหฬาร
อืม ๆ
รถบัสต้องคันใหญ่ๆไอ้เราก็
อืม
ไปแค่รถเล็กๆนั่นแหละแต่ว่า หน้าที่เป็นหน้าที่ วันไหนฝนจะตกพ่อรีบออกก่อนเลย
อืม
ออกร้องเอาแฟนเพลงเขาเอาเก้าอี้คลุมหัวได้พ่อเล่นเพราะสมัยนั้นไม่ได้ใช้เครื่องเสียงสมัยนี้ เพราะเราเล่นได้ค่ารถก็ต้องเช่าเขาไว้คนน้อยยิ่งเล่นมาก
อืม อ๋อ
แล้วไปเที่ยวหลังคนแน่นเลย
แล้วอย่างงี้พ่อหยุดไปนานไหม?
ก็เกือบสิบปีนะ
โอ้โฮ
เกือบสิบปีแต่ว่าไม่ได้หยุดเลย
ค่ะ
เพลงก็ยังแต่งอยู่
ยังแต่งอยู่
แล้วก็ยังมีห้างแผ่นเสียงต่างๆก็ยังมาจ้างเอาไปอัดดนตรีใหม่
อ๋อ แล้วช่วง สิบ ปีที่พ่อหยุดไปเนี่ย พ่อไปทำอะไรคะ?
ก็ทำสวนอยู่ที่สิงห์บุรีไง
อ๋อ
ไร่นาสวนผสม
ตลอดระยะเวลา ห้า ปีในวงจุฬารัตน์ได้ทำให้ชายเมืองสิงห์เก็บเกี่ยวประสบการณ์และบทเรียนต่างๆจนได้มาตั้งวงดนตรีของตัวเองโดยใช้ชื่อว่าจุฬาทิพย์ วงดนตรีของเขาได้สร้างความสุขให้กับแฟนเพลงเป็นเวลากว่า สิบ ปี แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ต้องยุบวงไป ชายเมืองสิงห์ได้หันหลังให้กับวงการเพลงเหลือเพียงงานแสดงคอนเสิร์ตโชว์ตัวตามจังหวัดต่างๆเพื่อให้แฟนๆหายคิดถึง แต่แล้วโชคชะตาได้นำเขากลับสู่วงการอีกครั้งอย่างสมเกียรติ
พอหลังจากที่พ่อหายไป สิบ ปีเนี่ย แล้วอะไรที่ทำให้พ่อกลับเข้ามาสู่ในวงการเพลงอีกอะคะ?
ที่กลับมานี่ก็ มาได้ศิลปินแห่งชาตินะ
อา
เพราะว่ามีคนสะกดรอยไปดู ที่แถวสิงห์บุรีเอ๊ะเราบอก
อ๋อ
สัญชาตญาณเรามีมันคล้ายๆมีเซนส์อะอะไรมามาแปลกๆนะคนน้น เห็นผมเกรียนๆมั่งอะไรมั่งอะไรมั่ง
อืม
มาสืบ
หลังจากที่พ่อได้รับรางวัลพระราชทานงาน ตามมาด้วยเยอะแยะไหมคะ?
งานก็มาเรื่อย
อะ ยังไงบ้างคะพ่อ?
มีทั้งคนมาซื้อเพลงเอาไปอัดใหม่
อ๋อ เหรอคะ?
และจ้างพ่อร้อง เพลงของคนอื่นก็ตอนนั้นรับจ้างร้องก็ดูจะอีกเป็นพันๆเพลงอ่ะ
อะฮะ ค่ะ
ก็จะมีรับจ้างร้องมากที่สุดก็มีพ่อและยอดรักสลักใจ
อืม
สายันสัญญาเนี่ยรับจ้างร้องเพลงคนอื่นเยอะดาราวิดีโอ
อืม ค่ะ
ให้พ่อมาเล่นในไอ้ไอ้ละครเรื่อง มนต์รักลูกทุ่ง
ค่ะ
แล้วพ่อก็เล่นไปตามภาษา ของพ่อน่ะคนบ้านนอกบ้านนอกอ่ะตัวดำปิดหมีเลยดูมันนะแต่เสร็จแล้วละครเหล่านี้เราต้อง
อืม
ต่อยาวเลยทีแรกมันมีไม่กี่ตอน
อืม
สนุก
หลังจากที่ได้ฟังมาเนี่ย คือพ่อทำงานค่อนข้างหนักมาก แล้วทั้งทำงาน เที่ยว ดื่ม กิน อย่างเงี้ย มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพยังไงบ้าง?
จากข่าวอันโด่งดังตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์ช่องต่างๆเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของชายเมืองสิงห์มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่เขาเองก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ จากเด็กน้อยร้องเพลงตามคันนาที่จังหวัดสิงห์บุรีเข้ามาแสวงโชคในเมืองกรุง ผ่านบทเรียนชีวิตมาอย่างโชคโชนจนได้เป็นนักร้องรางวัลพระราชทานซึ่งถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดของชีวิตในฐานะนักร้องตลอดเวลาที่อยู่บนเวทีชายเมืองสิงห์แม้ร่างกายจะไม่เต็มที่แต่ทุกโชว์นั้นเต็มร้อย จนในที่สุด เรื่องที่ไม่คาดฝันได้มาเยือนในขณะที่เขากำลังแสดงคอนเสิร์ตและนั้นทำให้ชีวิตของชายเมืองสิงห์เปลี่ยนไปตลอดกาล อะไรคือต้นเหตุของเรื่องราวนี้ติดตามได้ในสุขภาพดาววันนี้ครับ
การทำงานของพ่อนะคะ ตั้งแต่ที่อยู่ในวงการร้องเพลงมาเนี่ย พ่อเหนื่อยไหม
ยังไงตอนนั้นมันยังหนุ่มอ่ะไม่เหนื่อย
อืม
พอเป็นนักร้องเป็นชายเมืองสิงห์ตอนอายุยี่สิบสอง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ย่างยี่สิบเอ็ดแล้วเหมือนกัน
<chuckles>
ยี่สิบเอ็ดครบร้อย เพราะตอนนั้นเป็นอายุยี่สิบสองที่เป็น
ค่ะ ยี่สิบสอง ตอนนั้นก็คือยังไฟแรงอยู่
แต่ตอน แต่ตอนนี้ย่างยี่สิบเอ็ดครบร้อย
<laughs> ยังยังได้อีกนานเลยค่ะพ่อ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพพ่อนิดนึง เพราะว่าหลังจากที่ได้ฟังมาเนี่ยคือพ่อทำงานค่อนข้างหนักมาก มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพยังไงบ้าง
ก็สุขภาพกายก็ไม่ไม่เข้าขั้นวิกฤตแต่สุขภาพจิตมันก็หงุดหงิดบ้าง เพราะว่าพอเป็นคนถ้าเรื่องงาน
อืม
ถ้ารู้ว่ามีงานอะไรต่ออะไรจะต้องนั่งขีดนั่งเขียนวางแผนอะไรต่ออะไรเงี้ย
ก็คือจริงจังโฟกัสไปตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
จริงจังกับเรื่องงานมาก
อ๋อ
แล้วก็ กะจะทดแทนคุณข้าวแดงแกงร้อน
ค่ะ
ของวัดวาอารามที่พ่อเคยอยู่
ค่ะ
เขาก็มามีแฟนเพลงเขาต้องการตัวให้ไปช่วย
อืม
งานเกี่ยวกับ สมเด็จย่าบ้างวันสำคัญของในหลวงบ้าง วันสำคัญของสมเด็จแม่บ้างแล้วพระพระเทพบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อืม
เยอรมัน ไปจะเกือบทุกรัฐเลยที่เบอร์ลิน
อือฮึ อ
แล้วก็
ืม
อเมริกาก็ ทาง แอล เอ ทางซานฟรานซิสโกทางอะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีล่าสุด ปีปลายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีงานนั้นเนี่ยคนก็มากันเยอะมากพอพอออกไปร้องนั่นนะ พวกก็ โน้มคอลงไป ไอ้อยู่หน้าเวทีเนี่ย จะตกเวทีให้ได้ ไอ้ขาอีกข้างซ้ายเนี่ยอยู่บนเวทีตีก็มาคว้ามันไม่ทันแล้วพอ ขากลับมาแทบจะเดินไม่ไหวขึ้นเครื่องบินเกือบไม่ทันอะไรต่ออะไร
อืม
แล้วก็มาถึงบ้าน พ่อก็ยังต้องไปถ่ายละครเรื่องเพลงรักข้ามภพอีก
อืม
สว่างโต้รุ่งที่วัดไผ่ล้อมบ้างแล้วก็ไปงาน
ค่ะ
ครบรอบของพ่อครูบาวัง วัดบันเด่นที่เป็นอาจารย์ของพ่ออีกอีกองค์
ค่ะ
ก็ยังมาเดินกับแม่ค้าแม่ขาย มาคุยกับเขาได้
ก็คือยังปกติ
ยังปกติพอมาถึงบ้านเอ๊ะทำไมแขนยกไม่ขึ้น ลงมาจากบ้านตรงเนี้ยตรงที่หน้าผาก
แล้วคือหลังจากที่พ่อเดินลงมาปุ๊บเนี่ย มันชาเหรอคะพ่อหรือว่ายังไงเอ่ย
แขนข้างนี้ก็ยกไม่ขึ้นขาก็เดินไม่ออกนะข้างนี้ข้างซ้าย
อ๋อ
ไม่ไปหาหมอแต่ตีเขาก็เอาหมอหมอบีบหมอโน้นมามาแล้วก็เอายามาให้กินอะไรต่ออะไรทีแรกก็ยังไม่ไม่ยอมไป
อา ค่ะ อา ค่ะ
ในเมื่อลูกขยันขยอจะให้ไปไปที่บางโพนี่ก่อน
อืม
เขาก็ให้เรานอนบนเตียงอยู่ก่อน
ค่ะ
เอ่อเรียกว่ารอที่จะเข้าไปเช็คอะ
ค่ะ
นอนรออยู่นานพอดีลูกสาวอีกคนหนึ่งโผล่ไปเจอลูกน้องที่อยู่รามาธิบดี
ค่ะ
บอกให้เอามานี่เลยไปที่รามาธิบดี
แล้วไปตรวจ
ตรวจแล้วนึกว่าตัวเองนะไม่พ้นมะเร็งแน่ เพราะเคยดื่มไปอยู่บ้านนอกเนี่ยดื่มเยอะ
อ๋อ
แล้วก็สูบบุหรี่มาตั้งแต่เด็กอะ ไปไหนออกทุ่งก็ต่อบุหรี่ มวนเองเนี้ย
อาๆ
ไปตีผึ้งมั่งไปตีอะไร
ๆ
แต่ก็ยังดีที่พ่อ เวลาเข้าพรรษาหยุดบ้าง
ก็คือแสดงว่าในตอนนั้นคือพ่อคิดอยู่แล้วว่ายังไงตัวเองต้องมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งแน่
นึกว่าก็พ่อก็เป็นมะเร็งอยู่นะ
ๆ อ๋อ แล้วพอเราไปตรวจแล้วเนี่ย
ไปตรวจแล้วไม่มี
คุณหมอบอกว่า
เป็นหลอดเลือดสมองตีบ ไม่ตันไม่แตกความดันก็ไม่สูงมากเท่าไหร่ พอหลังจากนั้นนอนโรงพยาบาลอยู่ยี่สิบห้าวัน
ค่ะ
ยี่สิบห้าวันออกมาที่แรกก็ตรงเนี้ยมันแค่เส้นเลือดอะไรมันกระดูกมันเหมือนเหมือนมันโผล่มาแต่พ่อไม่เคยผ่าตัดไม่เคย เป็นอะไรต่ออะไรไง
ค่ะ แล้วหลังจากที่พ่อออกจากโรงพยาบาล พ่อมีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ไปเรื่อยเนี่ยไปงาน
อ๋อ ก็ยังทำงานอยู่
คนเขาก็ยิ่งหางานเราเรื่อย หางานเราเรื่อยแต่ว่ามันจะจะผิดตรงที่ว่างานที่อากาศมันหนาวหน่อยเนี่ย
ค่ะ
พ่อจะลำบากหน่อยเพราะต้องใส่แพมเพิร์ส เพราะว่ามันจะปวดท้องฉี่บ่อย
อืม
แต่พ่อก็ไปได้ขึ้นเอารถขึ้นไปไม้เท้าอย่างเงี้ยครั้งนี้ ใช้เดินขึ้นได้
อืม
พอได้ ขึ้นเวทีแฟนเพลงรู้เข้า อะไรต่ออะไรเข้าเนี่ย ค่าตัวเคยได้ อย่างมากก็หลักพัน ไม่ถึงพันแต่พอพอป่วยเนี่ยพอ เลิกป่วยมาเนี่ยได้เป็นหมื่นค่าตัว
อืม อืม
แล้วบางงานได้มาลัยน้ำใจจากแฟนเพลงแฟนเก่าแฟนแก่
ค่ะ
ได้มากกว่าค่าตัวรู้งี้เป็นตั้งนานแล้ว
<laughs>
พ่อเป็นคนไม่เครียดไง
อ๋อ ดีแล้วค่ะพ่อ แล้วอย่างงี้คือคุณหมอบอกไหมคะว่าเราจะมีโอกาสที่จะหายเป็นปกติไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราก็ต้องควบคุมตัวเองด้วย
อา
ไอ้ของที่เคยชอบชอบเนี่ย
ค่ะ ก็ห้าม
ห้ามเลยพวกเผ็ดเผ็ดแสบแสบหรือว่าพวกอาหารที่เคย
อืม รสเค็มรสจัดอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ผักบางสิ่งบางอย่างอะไร
แล้วอาการปัจจุบันของคุณพ่อในตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
มาถึงก็มาอยู่ที่นี่ เราจะออกกำลังน้อยหน่อยแต่ก็ให้หลานเนี่ย
อืม อืม
ซื้อลูกประคบมาประคบบ้าง
อืม
แล้วก็สองอาทิตย์ไปทำกายภาพบำบัดที่มหิดลห้าอาทิตย์ไปรับยาที่รามาธิบดี
ค่ะ
ถ้าอาการเป็นอะไรจะเช็คหมอจะเช็คตลอด
ค่ะ
แต่รถนี่ก็คันที่สี่แล้วคันที่ห้าก็ให้วินวินแชร์มาให้คันนึง
ค่ะ
ให้รีโมทไปออกกำลังกายเองกลัวจะตกเวที <laughs> ไม่กล้า
อืม
แต่พ่อก็ยังเดินเข้าห้องไปนอนได้ถ้ามีไม้เท้า
ทุกวันนี้ใครดูแลพ่อคะ
ก็
หลักๆเลย
หลานสาวเป็นลูกของพี่สาวคุณโตถ้าล้มหมอนนอนเสื่อเมื่อไร คงไม่ให้ใครผ่าตัดอ่ะ
อืม
อยู่บ้านดีกว่า
อันนี้คือสิ่งที่พ่อคิดไว้ใช่ไหมคะ
เป็นไงก็เป็นงั้น น่าคิดไว้ทีแรกยังนึกอยู่นะ ว่าเอ๊ะไม่น่ายืดเยื้อมาถึงก็น่า จะสิบปีแล้วเอ๊ะยังก็อยู่อย่างแนี้ตรงๆอยู่เงี้ย วันนี้ครบพอดีเก้าปีกับสิบเอ็ดเดือน
อ๋อ
ก็ตั้งใจเอ๊ะเอาไงดี กะว่าจะถวาย อวัยวะหมดเลยในร่างกายที่เราพอจะใช้ได้
อืม
ที่นี่มาอ่านฟังเขาแล้วถ้าอายุเลยหกสิบแล้วเขาไม่เอา
อืม
เขาอยู่อย่างเงี้ยเขาต้องอยู่ต่อไป
ค่ะ
ไม่ทนอยู่ก็อยู่ทน
<laughs> สิ่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่สัมผัสได้เลยเนี่ยคือพ่อมีพลังบวกค่อนข้างเยอะมาก ทั้งทางด้านความคิดแล้วก็การกระทำของพ่อสู้ แล้วก็มีความคิดที่บวก แล้วก็เลยแบบได้สัมผัสถึงความสุขที่พ่อได้พูดกับหนูนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะหนูอยากให้พ่อนะคะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราสักนิดนึงแล้วกันค่ะพ่อ
ก็ฝากให้กับทุกๆคน อย่าท้อถอยไปเลยเพราะว่าภาษิตของพ่อช่างตอนพ่อไปเรียนเขาจะเขียนไว้ อาร์ เอส เนี่ย S today and tomorrow สุขและทุกข์มันอยู่ใกล้กันเหมือนวันนี้และก็พรุ่งนี้ ชีวิตคือการต่อสู้ ความหดหู่คือยาชูกำลัง ความไม่สิ้นหวัง คือกองกำลังบำรุง และความไม่มักใหญ่ไฟสูง คือลูกทุ่งมาราธอน ขอให้แฟนเพลงทุกคนที่ยังรักแขกเมืองสิงห์ก็ ขอให้คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าได้ป่วย ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ร่ำแต่รวย อย่าตกอับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็ต้องบอกว่าโอกาสดีแล้วก็โชคดีของทิพย์มากๆเลยที่ได้มาพูดคุยกับคุณพ่อนะคะ ได้ข้อคิดอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วไว้ครั้งหน้าค่ะ ทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับศิลปินดาราท่านไหนฝากติดตามด้วยค่ะ กับรายการสุขภาพดาววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้า สวัสดี
และ
ขออภัยลูกด้วยนะรับไว้ไม่ถึงสิบนิ้วโคครับ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อแล้ววันนี้นะคะพ่อชายเมืองสิงห์และทิพย์นะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย บทเพลงของชายเมืองสิงห์ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงลูกทุ่งทุกคน แม้สุขภาพในวันนี้จะไม่เหมือนเดิม แต่ด้วยความรักในเสียงเพลงลูกทุ่ง หัวใจของเขายังคงเต้นเป็นท่วงทำนองตัวโน้ตที่เขารัก รายการสุขภาพดาวขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้ลูกทุ่งหัวใจสิงห์คนนี้ มีสุขภาพที่แข็งแรง อยู่เป็นดาวคู่วงการเพลงลูกทุ่งเมืองไทยไปอย่างยาวนานครับ